สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการป้องกันอุบัติเหตุ อุบัติเหตุหมายถึง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน โดยไม่รู้ล่วงหน้า ทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือเสียชีวิตและทรัพย์สิน อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบ่อย คืออุบัติเหตุในการเดินทาง เช่น อุบัติเหตุจากการเดินทางทางบก การเดินทางทางบกหมายถึง การเดินทางบนถนนหรือทางเดิน โดยใช้พาหนะ เช่น รถยนต์ รถไฟ รถจักรยานยนต์ จักรยาน รถไฟฟ้า อุบัติเหตุจากการเดินทางทางบกที่พบได้บ่อย เช่น รถชนกัน รถพลิกคว่ำ รถชนคน สาเหตุของอุบัติเหตุจากการเดินทางทางบก ความประมาทในการใช้รถใช้ถนน เช่น หยอกล้อเล่นกันระหว่างข้ามถนน ยืนรอรถไฟฟ้า ล้ำเส้นเตือน ทำผิดกฎจราจร เช่น ขับรถฝ่าไฟแดง ไม่ข้ามถนนบนทางม้าลาย หรือสะพานลอย หรือข้ามถนนในขณะที่ไฟทางข้ามยังไม่เป็นสีเขียว พาหนะหรือถนนที่ใช้เดินทางชำรุดเสียหาย ผู้ขับขี่มึนเมา เจ็บป่วย หรือง่วงนอน สภาพดินฟ้าอากาศ เช่น ฝนตกหนัก ทำให้ถนนลื่น หมอกควัน ทำให้ผู้ขับขี่มองไม่เห็นทาง หรือสิ่งกีดขวาง การป้องกันอุบัติเหตุจากการเดินทางทางบก หนึ่ง การป้องกันอุบัติเหตุจากการเดินเท้า ให้เดินบนทางเท้าและเดินชิดด้านในทางเดิน เดินริมถนนชิดขวามือของตนเอง เพื่อจะได้มองเห็นรถที่วิ่งสวนมา ไม่หยอกล้อหรือเล่นกันในระหว่างเดิน และควรเดินแถวเรียงเดี่ยว ข้ามถนนตรงทางม้าลาย หรือใช้สะพานลอย การข้ามถนนที่ไม่มีทางม้าลาย หรือสะพานลอย ต้องปฏิบัติตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง มองทางขวา สอง มองทางซ้าย สาม มองทางขวาอีกครั้ง สี่ หากไม่มีรถแล้วจึงข้ามถนนได้ เมื่อต้องเดินทางเท้าในเวลากลางคืน ควรใช้ไฟฉาย และสวมเสื้อที่มีสีสว่างมองเห็นได้ชัดเจน เช่น สีขาว สีเหลือง การข้ามถนนบริเวณทางแยกต้องรอสัญญาณไฟคนข้าม จึงเดินข้ามไปได้ สอง การป้องกันอุบัติเหตุจากการถีบรถจักรยาน ให้สวมหมวกนิรภัยและติดแถบสะท้อนแสงหรือไฟที่ท้ายรถ ถีบรถจักรยานในช่องเฉพาะสำหรับรถจักรยาน หรือถีบชิดริมถนนด้านใน ถีบรถจักรยานด้วยความระมัดระวังไม่ผาดโผน และไม่ถีบรถจักรยานด้วยความเร็ว เมื่อถึงทางแยกควรหยุดมองให้แน่ใจว่าไม่มีรถจึงถีบรถจักรยานข้ามไปได้ จูงรถจักรยานข้ามทางม้าลายในบริเวณที่มีการจราจรคับคั่ง นำสิ่งของใส่ตะกร้าให้เรียบร้อย หรือใช้สายรัดกับเบาะท้ายให้เรียบร้อยก่อนถีบรถจักรยาน ให้สัญญาณมือกับรถที่มาข้างหน้า หรือข้างหลังทุกครั้ง สาม การป้องกันอุบัติเหตุจากการซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ ให้สวมหมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อกทุกครั้ง ไม่หิ้วกระเป๋าหรือถือสิ่งของไว้ในมือ ควรใส่ตะกร้าให้เรียบร้อย จับเอวผู้ขับขี่ให้มั่นคง ไม่เหม่อลอยหรือนั่งหลับ วางเท้าบนที่พักเท้า หรือกางเท้าออกด้านข้าง เพื่อป้องกันเท้าเข้าไปในซี่ล้อรถ สี่ การป้องกันอุบัติเหตุจากการเดินทางโดยรถยนต์ รถประจำทาง และรถไฟ เมื่อนั่งรถยนต์ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้ง ขึ้นและลงรถประจำทางเมื่อรถจอดสนิท และไม่แย่งกันขึ้นหรือลงรถ เมื่อขึ้นรถประจำทาง ควรหาที่นั่งให้เรียบร้อย หากต้องยืน ควรหาที่ยึดเกาะให้มั่นคง ไม่ยื่นแขนขาหรือศีรษะออกนอกตัวรถประจำทาง ควรนั่งให้เรียบร้อย ไม่ยื่นแขนออกนอกตัวรถ ไม่ยืนหรือห้อยโหนบริเวณประตูรถ เพราะจะทำให้พลัดตกจากรถได้ ห้า การป้องกันอุบัติเหตุจากการเดินทางโดยรถไฟฟ้า ขณะขึ้นลงบันไดเลื่อนบนสถานีรถไฟฟ้า ต้องจับราวให้มั่นคง ยืนรอรถไฟฟ้าหลังเส้นสีเหลือง และไม่ชะโงกหน้ามองรถไฟฟ้า หรือรางรถไฟฟ้า ยืนด้านข้างประตูทางเข้าออกรถไฟฟ้า และให้ผู้โดยสารด้านในรถออกมาก่อนแล้วจึงเข้าไป เมื่อได้ยินสัญญาณปิดประตู ไม่วิ่งเข้าสู่ประตูรถ ให้รอขบวนต่อไป เพราะอาจถูกประตูหนีบได้ หาที่นั่งหรือที่ยึดเกาะให้มั่นคง และไม่วิ่งเล่นบนขบวนรถไฟฟ้า ต่อไปมาดูอุบัติเหตุจากการเดินทางทางน้ำกันบ้างครับ การเดินทางทางน้ำหมายถึงการเดินทางโดยใช้เรือเป็นพาหนะ ทั้งในแม่น้ำลำคลอง หรือการเดินทางในทะเล อุบัติเหตุจากการเดินทางทางน้ำที่พบได้บ่อย เช่น เรือล่ม ท่าเทียบเรือล่ม เรือชนฝั่ง สาเหตุของอุบัติเหตุจากการเดินทางทางน้ำ เกิดจากความประมาทของผู้ขับเรือ เช่น ขับเรือด้วยความเร็ว ขับเรือขณะเมาสุรา การบรรทุกผู้โดยสารเกินน้ำหนักของเรือ หรือท่าเทียบเรือ ความประมาทของผู้โดยสาร เช่น วิ่งขึ้น หรือลงเรือ นั่งบริเวณริมขอบเรือ หรือท่าเทียบเรือชำรุด การป้องกันอุบัติเหตุจากการเดินทางทางน้ำ ไม่ลงเรือที่มีผู้โดยสารเต็ม หรือล้นลำแล้ว ยืนเข้าคิวรอเรือ บนท่าเทียบเรืออย่างเป็นระเบียบ หากมีผู้โดยสารยืนรอเป็นจำนวนมาก ควรยืนรออยู่บนฝั่งก่อน เมื่อลงเรือหาที่นั่งให้เรียบร้อย หรือหาที่ยึดเกาะให้มั่นคง และไม่วิ่งเล่นบนเรือ สวมเสื้อชูชีพ หรือนั่ง และยืนบริเวณที่ใกล้เสื้อชูชีพ หรือห่วงยางบนเรือ เพราะหากเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินจะได้หยิบใช้ได้ทันที ขึ้นหรือลงเรือ เมื่อเรือจอดเทียบท่าเรียบร้อยแล้ว การโดยสารเรือข้ามแม่น้ำหรือเดินทางสั้นๆ โดยปกติจะไม่สวมเสื้อชูชีพ ผู้เดินทางจึงควรสังเกต และนั่งหรือยืนบริเวณใกล้เสื้อชูชีพ หรือห่วงยาง และต้องหัดว่ายน้ำให้เป็นด้วยนะครับ